สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับแปลงข้าวโพดนะครับ เป็นข้าวโพดหลังนา อายุร้อยสิบวันแล้วนะครับ วันนี้จะมาให้ดูนะครับ ข้าวโพด เก้าเก้าห้าศูนย์ ซี นะครับ หลังจากที่ คลิปก่อนๆ เป็น เก้าเก้าเจ็ดเก้า ซี นะครับ ปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ที่ผมนำ เก้าเก้าห้าศูนย์ ซี นะครับ มาปลูกข้าวโพดหลังนานะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ปลูก ก็ เข้ามาดูข้างในเลยนะครับว่าเป็นยังไง ปกติผม ใช้ เก้าเก้าเจ็ดเก้า ซี แล้วก็ เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า นะครับ ลองเข้ามาดูข้างในนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ฝักเขาอาจไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนะครับ ให้แห้งกว่านี้ก่อน ครับก็สม่ำเสมอดีนะครับ ใบยังเขียวอยู่นะครับ แต่ว่าเปลือกเขาแห้งหมดแล้วครับ ต้นเขาแข็งแรงมากนะครับ ทดลองปลูกดู ครับ สำหรับในพื้นที่ที่มีลมแรงครับ พายุฤดูร้อน แนะนำให้ปลูกนะครับ ปีนี้ผมเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ทดลองปลูก ก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับ เมื่อวานก็เจอลมไปพอสมควรนะครับ แต่ว่า ต้นเขาก็ยัง แข็งแรงอยู่นะครับ ไม่มีลมนะครับ ฝักเขาก็ สมบูรณ์ดีนะครับ แล้วก็การงอกก็สม่ำเสมอนะครับ ผมหยอดในระยะ ระหว่างแถวนะครับ หกสิบห้าเซนนะครับ แล้วก็ ระหว่างต้น ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเซนนะครับ ประมาณคืบหนึ่งนะครับ ข้างในยังเขียวอยู่เลยนะครับ แต่ว่าเปลือกก็แห้ง ก็อีกไม่กี่วันก็จะได้เกี่ยวแล้วนะครับ ยาจะเยอะไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเก็บยาแค่รอบเดียวนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ฝักเขาก็สม่ำเสมอดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ